สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ แม่สาวโทรมา
ฮัลโหล
แม่ว่างได้แม่
โอ้ยฝันเห็นก็คือเขาอยู่
ว่างได้
ฝันว่าเลขเลขไหม
อืม
ห้าเก้าไหม
ห้าเก้าบ่
ห้าเก้า ว่าจะลืมเด้อจะลืมเด้ออันถือบาทมามาหาแกเงินสั่น มันก็เลยบอกเลยบอกเลข
อืม
จะลืมได้หรอว่าสั่นบัดสิไปก็จะลืมเด้อเออบ่ลืมดอกแม่ จำได้บ่ล่ะผมยังย้ำอีกอยู่จำได้อยู่สั่น ห้าเก้า แต่ว่าเอาเงินใส่บาทเป็น
ห้าเก้า
มันเป็นอย่าง ห้าสองศูนย์
อืม เลขเจ้าเลขล็อกเลขสูตรเลขหยังเจ้าดี
โอ้ ซื้อหาหาแม่บนไหม
โอ้ย <laughs> ห้าห้าติ
กับสี่สอง
กับสี่สอง
เออล่างซื้อสิบเอ็ดไหม
เอาซื้อบ่คือหมู่แท้
สิบเอ็ดกับหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนั่นล่ะ
ซื้อบ่คือหมู่แท้
ของเพิ่นบ่คือหมู่บาทนี้เรียกกันนั่นที่ถือเจ็ดหนึ่งนั่น เพิ่นให้สองเจ็ดสี่
สองเจ็ดสี่
กับเจ็ดสี่ตัวตัวกันมันนั่น
ข่อยคือบ่ได้สี่เจ็ดอยู่นี่
เออ สามห้ากับสองหก
อืม
นี่ล่ะซื้อเรียกเท่านี้ล่ะบ่ซื้อหลายงวดนี่
สามห้าคือสิคือสองหกคือสิคืออยู่
จ้ะ
จ้ะแม่
เพิ่นบอกว่าบ่ให้กลับเลยเด้อันเจ็ดสี่ทุ่มเลยสั่น
บ่ อ๋อบ่
อ๋อมันสายไปมันบ่ทัน
หลักร้อยหลักร้อยสอง
อืม
แต่ว่าบน บนดับหนึ่งหลักหน่วย
ห่วย
ใช้หลักสิบได้
อ๋อ
ศูนย์ดับทุกล่างล่าง
บ่
ห่วยผู้ดับเลขศูนย์
เอาไป
ล่างดับทุก
ไปฟังเลขเพิ่นมามั่งนี่แค่นี้ละแม่มาวัด
จ้ะ
จ้ะ ขอบคุณค่ะแม่เดี๋ยวยังคุยกันไหม ค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าจ้าจ้า
เอาท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจมาหาปู่ปู่ฝันวะเนาะเนาะ
โอ้ยแปดศูนย์เอารวดคักแท้
โอ้ยแปดศูนย์ ผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะให้กำลังใจแน่มือนี้มากกับเดือนสกาว ถ้าเป็นหมู่เดือนสกาว ก็ได้ได้ออกมาหาอาจารย์สิงห์แล้วก็มาหาปู่ ปู่วุฒิ
นั่นก็เว้นงวดวางหันข่อยงั้นก็เว้น
เอ้ย
ฟัง
แปดศูนย์วะนี่แม่
แม่น
ฝันว่ายังไงคะ
ว่าก็ได้เป็นโตนั่นน่ะ
ฮะ
ฝันว่าอัน คนมาลงมาอันมีคนมาเอ็ด YouTube จังซี่เจ้า
ค่ะ
ค่ะ
โอ้ยเขามาเอ็ด YouTube เอา มึงก็บ่ฝันเอาเลขใส่ให้เขาเจ้าอันนี้ มีคนมาซิมใส่ผมว่าแปดแปดกับแปดศูนย์
แปดแปด
เอาแปดศูนย์นั่นล่ะว่าซั่นมันหลายโตเขาว่า
แปดแปดกับแปดศูนย์เนี่ย
เอ้ยข้อยก็เลยทางเงินมองหาเสียงที่มาของเสียง
ค่ะ
ก็เลยไปเห็นเขากำลังตอกป้ายเป็นแปดศูนย์ตัวเดียว
ค่ะ แปดศูนย์ตัวเดียว
บ่หลายตัวนะเลขปูเลขตัวเดียวเด้อ
เมื่อก่อนเขาไม่เขียนให้อัน ศูนย์กับหนึ่งศูนย์
งวดก่อนนี่ติดปู
กับอัน มันช่วงมาอันช่วงช่วงสุดท้ายได้เลขที่ออกนี่ก็ไม่ได้ซ้ำช่วงสุดท้ายกับเลขสามตัวนั้น
คือตัวใหญ่แต่นะ
เลขมันได้ตัวเก่าได้บัดได้เก้าศูนย์เจ็ด
เก้าศูนย์เจ็ด
งวดนี้บ่
แม่
โอ้เขาก็เรียกหนูอยู่
เก้าศูนย์เจ็ดติ
เออมันเลขได้ซ้ำนี้ฝันมันพระซ้ำ
ค่ะ
โอ้ยเก้ากับเก้าหนึ่งเจ็ดซะ
เนาะ
จะสิเก้าศูนย์เจ็ดเถอะ
เด็ก
ปากกาลน
ลมพัด เด็ก
ปากกาลนครับปู
กระซ้างมันดอก
เก้าศูนย์เจ็ดกับศูนย์แปด
เด็กฝันนี่คักอันนี้นี่คักแต่ว่าตัดอีกก็ได้เอาตัวนี้นี่
อ๋อ เก้าศูนย์เจ็ดอันแปดแปดกับแปดศูนย์ฝันกลางวัน
แม่นนอนชั่วโมงเดียวนี่วันพระฝันได้อันนี้แหละเขาผู้เฒ่าจูงแขนไปเบิ่งอยู่กองสลากนี่เด้ออาจารย์ไปบอกไม่ออกแน่ว่าซั่น
อืม ไปดูเอาไว้นี่ละปูเดี๋ยวจะเฝ้าให้เบิ่งก่อน
ผู้เฒ่าจูงแขนไปกองสลากก็สร้างเพิ่นว่า
ฝันได้ขึ้นวันที่สิบ เอาฝันได้ขึ้นวันพระ
ค่ะ
เอ้ยเอาเบิ่งเลขค่ะท่านผู้ชม กดไลค์กดแชร์แหน่เป็นกำลังใจให้แหน่
วันที่สิบที่ปู เน้นในแปดศูนย์ตัวเดียวที่ปู
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าอาจารย์ลูกอาจารย์ทุกท่านผู้เพิ่นเป็นนางภาวนาเพิ่นก็ได้แปดศูนย์
ค่ะ
อืม
สร้างผ้าไปเอาเลขอยู่ธาตุพนม
ค่ะ
ฝันกลางวัน
ทางเขาเขาเลขแปดศูนย์บอกเกิ้งทางเขาพระธาตุพนม
ค่ะ
แล้วฝัน
อ๋อ
เราก็โทรมาบอกว่าเลขเลขท่านน่ะเขาละเด้อผมโทรผู้บ่าโทรไปบอกว่าอันเลขอันไม่ออกให้โทรมาขอเลขเอางวดก่อนมันอันสุยไปสั่น
อืม
ก็เลยบอกว่าโอ้ผมฝันในกับย่างกับเว้นผมฝันได้แปดศูนย์กับแปดแปดผม
ค่ะ ค่ะ
ไม่ออกเขาก็เลยไปซื้อเราก็เลยมาฝัน
อืม
ลองซื้อเบิ่งนะ
แปดศูนย์ตัวเดียว
ค่ะเดี๋ยวซื้ออยู่ดอกแปดศูนย์เพราะเลขหนูตีศูนย์อยู่ไหมนั่งนั่งแบบแปดศูนย์ศูนย์แปดท่านได้ซื้อ
แล้วมันฝันอันนั้นเก้าศูนย์เจ็ดเอ้ามันเลขมันขึ้นมาไปจังซี่
ตัวเก่าได้ปูเก้าศูนย์เจ็ดเนาะ
ค่ะ แม่นบ่
เลขมันออกพอแห้งแล้ว
บางทีมันเก่าหนึ่งเจ็ดงวดที่แล้ว
แต่ข้อยการันตีเลยเลยว่าแปดศูนย์โอ้มันคักมันสองย่ำตอนตอนท่านท่านได้ได้เลขน่ะมันฝันเห็นแต่ป่าตาย
อืม
ค่ะ
ฝันเห็นป่าเลยย่างไปทำน้ำท่งไห้ท่งหน้าเขาก็เอาตาเอาป่าตายมามามาแผ่แดดตากแดดน้ำ
อืม ว่ากันดอกแปดศูนย์บ่คือไผแล้วจัน
แม่นอยู่
จังเดียว
บ่คือไผเนาะ
อ่ะท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เราจะซื้อน้ำปูอยู่ดอกเดี๋ยวน่าจะทันอยู่เพราะว่าถ้าได้ซื้อนะ
ซื้ออยู่เด้อฝันได้คักปานนี้เนาะ
เนาะ
แปดศูนย์เท่านั้นล่ะ
บัดนี้มันไปกองก็ห้องอาจารย์เพิ่น
แปดศูนย์เท่านั้นล่ะเก้าศูนย์เจ็ดบ่ต้องซื้อแล้วเนาะ
แม่นเอาแปดศูนย์ตัวเดียว
ค่ะแปดศูนย์
คือว่า จักสิเป็นบนเป็นล่างคือแปดศูนย์ตัวเดียวโคโลเลยไป
ค่ะ
เมื่อกี้ก็แม่พอออกเพิ่นก็มาเพิ่นจำน้ำว่าเอาเลขเพิ่นก็ให้แปดศูนย์
ค่ะ
บ่มีเงินไปกรุงเทพว่าซั่น
อืม
อืม
เอาหามันแม่นอย่าบ่บ่เอาหลายตัวเพิ่นก็เลยฟ้าวไปซื้อ
ค่ะ ว่าเลขปูเขาดีเด้ ให้สามตัวเคยถือสามตัวสี่หางวดซ้อนนะคะท่านผู้ชมมื้อนี้มาก่อนก่อนหวยออกตอนนั้นจะท่านมีดอกปูกระเจ้าอันนั้นเนาะ
เก้าเก้าศูนย์เจ็ดเดี๋ยวปูปีนกันได้อเจ็ดศูนย์เก้า
เก้าศูนย์ ค่ะ ได้เบิดเจ็ดหกกลับเอาก็ได้
ศูนย์เก้าเจ็ด
เด้งวดก่อนงวดนั้นก็เนี่ยที่ข่อยส่งไปให้เจ้าน่ะเก้าศูนย์ห้า
ค่ะ
ห้าศูนย์เก้ามันออกเก้าศูนย์หก
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะแม่นแม่น
งั้นงวดเมื่อกี้นี่ก็เนี่ย
แม่น
ได้สิบได้เนี่ยแล้วก็เมื่อเมื่อมือสุดท้ายก็มาได้ตัวนี้
อ๋อ ได้หกศูนย์ห้าติ
เลขมันเข้าเบิดแต่เราจับบ่เป็น
หกศูนย์ห้าอันนี้ก็
ค่ะ
อืม
สิจับบ่เป็นคือกันล่ะปู่
แม่น
ก็ศูนย์เก้าเจ็ด
แม่น
ได้
คันเป็นนะ
นะคะเนาะ
แต่แล้วแต่มัก แต่ว่าแปดศูนย์ตัวเดียวน่ะโอ้คัก
ค่ะ
เอาแปดศูนย์นะเนาะ
แม่น
แปดศูนย์นี่ล่ะท่านผู้ชมเอา
เอาแคปหน้าจอไว้ค่ะเดี๋ยวสกาวสิเข้าไปซื้อกันแหละ
เพิ่นก็อั่นโอ้ยอาจารย์โปรดภัยนะได้ยินข่าวว่าแม่นอยู่ว่าซั่นผมบ่มีเงินลงกรุงเทพว่าซั่น
ค่ะ
เลยมา
อืมแปดศูนย์ตัวเดียวเนาะใส่แปดศูนย์นี่ล่ะเก้าศูนย์เจ็ดก็ออกไปแล้วเด้ค่ะเอาท่านผู้ชมโชคดีรวยๆถูกหวยนำกันนะคะ
เพราะว่ามั่นใจนะเพราะว่ายังก็เว้นแปดศูนย์
ค่ะ
ค่ะ
ยังก็เว้นบ่เคยพลาด
ค่ะ
ปู่ฝันกลางเว้น
งวดก่อนก็ฝันก็เว้นก็ห้าอันหกศูนย์ห้า
แม่น หกศูนย์ห้ามา
ค่ะ
เออมัน
ออกหกห้า
อืมมันออกหกห้า
อันนี้ได้ได้แปดศูนย์ตัวเดียวบ่แปดแปดได้มาจั่งใด
แปดศูนย์กับแปดแปด แปดศูนย์กับแปดแปด
แปด แปดแปดได้มาจั่งใดมัน
แปดแปดครับครับคนมาซิมเห็นแล้วใช่ผมว่าช่อง YouTube มาลงบ่มีบ่มีเลขให้เขาเจ้าท่านได้ฝัน
ค่ะ
อ๋อ
ในฝันน่ะก็นั่งจังซี่แหละมันนี่ก็โอ้ยมันสิยากนะอาจารย์เลขกับแปดแปดกับแปดศูนย์
ค่ะ
พอก็เลยง่วงหาที่มาของของตัวเสียงน่ะก็เลยไปเห็นเขาตีป้ายแปดศูนย์ตัวเดียว
อ๋อ โอ้แปดแปดกับแปดศูนย์
อ๋อ ค่ะ
อืม
มันบ่มีแปดแปดแบบ
ตีป้ายแปดศูนย์ตัวเดียว
แต่ใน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 หูมันได้ยินแปดแปด
อืม
แล้วลงท้ายด้วยแปดศูนย์
ค่ะ
อ๋อแปดแปด
แต่วันนี้ไปหาที่มาของเสียงเขาไปเห็นผู้ชายน่ะกำลังตอกป้ายอยู่น่ะแปดศูนย์มัน
อ๋อ
อืม
ก็เลยมักแปดศูนย์
ค่ะ
แล้วมันมากอบกับเลขอาจารย์เพิ่นไปเอากระดูกช้างโบราณมา
แปดศูนย์ อืม
แล้วเพิ่นเลยอธิษฐานขอเลขนำช้างตกแลงมาเพิ่นก็ฝันว่าช้างพาเพิ่นไปพระธาตุพนมทางเขาธาตุพนมเนี่ยปิดเบิดแต่มีทางทางเขาทางเดียวบ่ทางเขามันจะมีเลขแปดศูนย์
ค่ะ อืม อืม
ค่ะ
แล้วกับพระนี่ก็ไม่ออกกับพากันเข้าไปก็ไปจับสลากก็ได้พากันหมายเลขแปดสิบพากันได้ของเมื่ออาจารย์อยู่เทือกหลังสร้างบ่ได้นะโม้แล้วอะ
โอ้ โอ
ค่ะ
้
อันนี้คือคำฝันของครูบาอาจารย์ที่เคารพนับถือกัน
ปูเพิ่น ค่ะ
อ๋
ค่ะ
คือโทรหากันเล่นกัน
อ
ค่ะ มันก็ตรงกันพอดีเนาะ
งวดก่อนน่ะเพิ่นได้ได้เพิ่นได้น่ะเจ็ดหนึ่งเก้าเลขเพิ่นก็เข้า
ค่ะ
อาจารย์ก็สิบ่เป็นเจ็ด ช้างก็สิบ่เป็นเก้าบ่คะ
นั่นแหละ
เก้าศูนย์นั่นละเก้าศูนย์เจ็ดเจ็ด
เนาะ
ไปนี่ละเนาะตามนี่ละ
เป็นเก้าเจ็ดอีกตัวหนึ่งถ้าเป็นแปร
เฮาเฮาบ่เฮาบ่แปลแล้ว มันก็เอาแปลแปดศูนย์นี่แหละ
บ่แปร
เนาะ
ว่า
ค่ะ
เอาเอาตัวเดียวนี่ล่ะแค้นๆล่างพร้อม
อืม
เอา
แล้วเนาะ
ค่ะ
บ่ต้องบน
จักแหล้ว
บนล่างได้น้ำโลดเนาะตัวเดียวหนึ่ง
อืม
อืมเพราะว่า
เอา
เออ
เลขเขาว่ามันสิเป็นบน
ค่ะ
บนบ่คะเอาแปดศูนย์
บนล่างได้น้ำเนาะ
บน
เอฟซี
อย่าบอกนะแปดแปดศูนย์
เนาะ
บอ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 น่าจะเป็นเนาะ
บ่
เก้าแปดศูนย์ซั่นแหล้ว
จักแหล้ว เออคือ
เก้าแปดศูนย์
เอา
เอา
แต่เขา
เก้าแปด
รวย
เขากันเด้
ศูนย์
อืม
มันบ่
อยู่ทางข่อยว่าเขากัน
ค่ะเลขกันแล้วว่าสั่นแปดศูนย์ติ
อืมเอาท่านผู้ชมรวยๆถูกหวยนำกันนะคะ
เอา
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
คือว่า
เอาสำหรับคลิปนี้